เฮ้ยรองเท้าเลย
มามามา แม่หนาว
เฮ้ย <laughs> ไม่ได้ดังใจเลย สาหร่าย
เฮ้ยเราตรงไปมันคืออะไรอ่ะเฮ้ย ป้าขับรถ
เชยอย่าไป <laughs> อย่าตามเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก ไม่ทันแล้ว <laughs> เดี๋ยวตกไปในนี้ นู่นละ ใช่ เดี๋ยวตกไปในนี้อันตราย
มันไม่ตกนะ
อืม
ไปเอารถมา ไปไหม ขับดูวิวข้างบน
โอ้
ฮัลโหลวาวา ฮัลโหลทานทาน ฮัลโหลเชอเชอ ฮัลโหลหนุยหนุย
ไปถ่ายภาพนิ่ง
ฮัลโหลปั๊มปั๊ม
ใช่เลย ตัวใหญ่ ตัวใหญ่เลยอ่ะ คุณพ่อ คุณพ่อ
โอ้ขึ้นสะพานเลย
โอ้
โอ้เขาตกปลาด้วย ทำไมเราไม่มีอุปกรณ์ตกปลาแบบเขา
ชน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 นะ
ไกลๆนู่นน่ะ
มันกัดตัว คนนะ
มีฟองน้ำขึ้นมาตัว
พอมันมีฟองอ่ะ
เอ้ย เดี๋ยวโทรศัพท์ตก โอ้โห ตกทีนี้
ไหนปั๊มปลาอยู่
ตกถัง
มันมีหลายตัวอยู่ครับ เป็น